อ้าวหวัดดีปีใหม่แม่เสมอ
จ้าหวัดดีจ้าอืม
อ้าวปีใหม่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างอีกแล้ว
เออ
ปาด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 
ผู้เพิ่นกลับเพิ่นก็สิได้อยู่นั่นล่ะคันผู้เพิ่นกลับอ่ะนะ
เออ เออ แต่ว่ามันเป็นเข่าตกกลับเนาะแม่เนาะ
จ้ามันเข้า มันเป็นเข้าตัวกลับ
ครับผม
อืม
สองตัวบนสองตัวล่าง เข้าจังๆเลย เอา เอฟ ซี ครับผมอันนี้ของแม่เสมอคนดังหนองตะไก้ครับมาแล้วมาแล้วผู้ใดมีโชคมีหมานกับแม่เสมอบ่ล่ะครับ เอฟ ซี ครับผม เมื่อนั้นก็ว่ายังดีผู้นี้เนาะแม่เนาะ
นะว่าแล้วนะคันบ่คันบ่แม่น
เออ คันเถือก คันเถือกทุ่มนี่ คันเอฟ
เออ
ซี เลี้ยงให้ทีเอาว้าวสนะเออเออเออ
เออเออ เออ
เป็นจังไหน เอฟ ซี ได้นะบ่เนาะ เอฟ ซีครับผมอืมอ่าแม่คนก็เว้าจ้างดีผู้นี้เออเลขมันต้องมาตัวนี้ศูนย์คักว่าท่าน
เออ ศูนย์คักศูนย์แน่เนาะ
เอ้าแม่เออยกไปเห็นแน่บัตรนี่
จนว่าสิบ่ฝันอีกคนเด้คันบ่แม่นหมู่นี่
เออ เออ
เออจนว่าสิบ่ฝันอีกสิบ่ข้อฝันอีก
โอ เออ เออ
ฝันบ่แม่นก็เลยวาจั่งสิ
เออ ขั้นเลขบ่ออกชุดนี้สิบ่ฝันอีกจักเที่ยววะดิ
เออ
มันผัดออกข้างบนข้างล่างวะนี่
เออ
ก็เลยได้ฝันต่อวะดิแม่
เออไปฝันตัวฝันกับฝันนั่นอันคล้องๆเก่านี่ล่ะ
ครับผม
อืม
เอา เอฟ ซี ครับผมอันนี้คือหลักฐานการยืนยันนะครับเนาะของคุณแม่เสมอ หกหนึ่งเข้าหนึ่งหก หกศูนย์เข้าศูนย์หก
อืม
ครับที่ผมเกือบแตกสามตัวข้ามันเจ็ดห้าศูนย์
เออ
ห้าหกเจ็ดศูนย์นี่เข้าทั้งสามตัวอันนี้มันหกห้าศูนย์ซื้อเนาะครับเนาะอ่ะเอายินดีกับคุณแม่น้ำเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมนะผู้ใดมีโชคมีหมานกะขึ้นฮอดขึ้นถึงคุณแม่เสมอนะครับ เอฟ ซี ครับผม เข้ามาตลอดเข้ามาตะโดนแล้ว เข้าแทบทุกงวด ของคุณแม่เสมอนี่ครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับของขวัญปีใหม่เมื่อนั้นแม่ก็บอกว่าถ้าบ่เข้าสิบ่ฝันอีกจักเทีย โอ้
<laughs>
ยมันแม่นคักแม่นแน่เนาะครับเนาะ
เออ
ดีอกดีใจ
ยังมาย้ำอีกอยู่เด้ยังมาย้ำอีกอยู่
เนี่ย อันมือทั่วไทยดีไหม
ยังมาย้ำอีกอยู่นั่นเด้ไปสร้างเลขเขาเขาสร้างเลขเขาศูนย์เก้ากับศูนย์หก
โอ้เพิ่น โอ้ ฝันตี
ฝันแล้วไปสร้างเขาซ้ำบัดนี้มือนั่นกันแม่นพ่อใหญ่ไหวโทรมา
โอ้ฝัน โอ้ อืมครับผม
อืม
โอ้ขันมันมาเมื่อนั้นได้อีก
ได้อีกนั่นแล้ว
โอ้โห
อืมมือ
อืม
ออกเลยล่ะล่ะมือ
เออ โอ้
เว้าให้เขาเจ้าฟังอยู่เขาเจ้าซื้อน้ำบ่บุ
เออแต่ว่าบอกเบิดบ้านอีกแล้ว
เพิ่นว่า จ้าบอกเขาเจ้าไปขึ้นรถไป้น้ำเขาเจ้าก็บอกเขาเจ้า
โอ โอ
อืม้
เห็นว่าไปเที่ยวกะ บอกข้าเจ้าซื้อคือคือกัน
บอก
โอ้จักข้าเจ้าซื้อน้ำบอบุวัดดี
อ่า อันเลขติดศูนย์มักอันศูนย์ห้าศูนย์หกเด้อก็เลยวางสิติดศูนย์
อื มครับอืม
เลยวางสิอืม
เออ ก็มันถ้าแม่นอีกเนาะแม่เนาะ
จ้า
เฮ็ดจังไดฝันกับศูนย์บักอันกันบัก
เออ อันเพราะว่าศูนย์มันบ่มาโดนแล้วก็เลยวางสิน้ะก็เลยว่า
คักแท้ โอ ครับครับครับ
อืม
เอ้าเนาะมันล้างหอน
เออฮ้อนแล้วนะเออยับนี้
ยับเหนียวนะ เอาบ่ไปยังอ่าครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าคุณแม่เสมอเป็นจังไดก็แม่คือว่าฝันได้ต่องวดแล้ว
โอ้ยฝันกับฝันข้องเก่า
เออฝันว่าจังได
คือว่ามันสิว่าสิหนึ่งสิมาอีก
เออมันเป็นจังไดแม่
เออหนึ่งสิมาอีกยังว่าฝันฝันว่า
เออ เออ
ได้ ได้เด็กน้อย
เอ้า
อืม ฝันว่าได้ไปอุ้มเด็กน้อย
อืม เออ
อืม
ฝันว่าอุ้มเด็กน้อย
เออฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
เด็กน้อยลูกเจ้าของบอกขึ้นร้านเจ้าของมันคือผู้ใด
อัน ลูกผู้อื่นนั่นล่ะเลยฝันว่า ใส่ก็หน้ามาให้อุ้มเบิ่งแน่ก็เลยวาจั่งสินะ
เออครับผม
อืมก็เลยอุ้มก็เลยอุ้มเอา
เออ
เออเลยอุ้มเบิ่งอุ้มเอาว่าอุ้ยเป็นตาเป็นตาสั่งแท้ค่ะคันเฮาว่าเป็นตาสั่งคือความหมายก็เป็นตาฮักแท้จังซี่นะ
เออ ครับผมแม่นครับผม
เพิ่นเพิ่นให้เว้าซับ
เออ
กันว่าอุ้ยก็เป็นตาขาตาสั่งแท้ก็ว่าจั่งซี่อืมความหมาย
อืม เออ เออ
อัน ตีความไปแบบว่าบ่ให้เว้าซื่อ
เออ
อืม
เพิ่นเพิ่นให้บอกกันสั้นคนโบราณเฮาเนาะ
เพิ่นให้เว้าจั่งซั่นเอ้เป็นตาขาเออเป็นตาขาเป็นตาสั่งแท้เฮ้ยก็เลยว่าจั่งซี่นะ
อืม เออ เออเออ อืม
ก็เลยไปขออุ้ม
เออ
เลยไปขออุ้ม
เออ
เออ
ขออุ้มเด็กหน่อยนะเพิ่น
ขออุ้มเล็กน้อยน้ำเพิ่น
เออลูกเพิ่นนั่นละ
ลูกเพิ่นนั่นล่ะลูกเขานั่นล่ะ
โอ้
มันคนลึงแก้นกัน
ครับผม อืม
เออคนลึงแก้นกัน
เออ
ก็เลยเมื่อวานนี่ก็เลย
อืม
เอ้าบะนะคือจังมาฝันอันของเก่าคือแม่เลขสิมีตัวเก่าอยู่บ่ก็เลยวาจั่ง้ซี่นะ
โอ อืมอืมอืม
อืม
เด็กตัวเก่าตรงยั่งแล้ววะที่
ย่างตัว
อืม อืม
เขาว่าเลขมาหาก็ว่าหาหาหาจังไดก็มีมีคักๆละหาก็เลยว่า
โอ้อืม อืม
มันสิมาวนออกตัวเก่านี่ล่ะก็เลยว่าจังซี่อืม
โอ้อืมอืมอืม
ซื้อในเด้อก็เลยว่าบอกเขาเจ้านะอืม
อืม เออเออ ครับผมอืม
กันเลขอันอัน หลักศูนย์นี่มักศูนย์หากับศูนย์หกก็เลยวางสิก็เลยเว้าเรียงความฝันให้เพิ่นฟังนำมันละเมื่อวานเออ
เออ เออเออครับผม
เขาเจ้าว่า
ฝันว่าว่าเรื่องคำฝันไหมฝันไหมเนี่ย
ฝันนั่นที่ว่านั่นไปสร้างเลขเขานั่นละเมื่อวานนี่ไปน้ำกัน
เอออืมครับอืมอืม
เออเขาเปิดร้านใหม่ในเมืองอุดรนั่นล่ะได้ไปน้ำเขา
เออ ครับ อืม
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 ได้ไปน้ำเขา
แต่ว่างวดนี้แม่กับฝันว่า เออ
ฝันคือเก่าฝันว่าไปอุ้มเด็กน้อยน้ำเขานั่นล่ะไปขออุ้มเด็กน้อยน้ำเขา
อืม
เออ คือเป็นตาขาเป็นตาสร้างแท้
เออ
มันได้จักเดียนก็เลยว่าเว้าน้ำเขานั่น มันได้จักเดียนเหรอนั่งสั่นว่า ได้เดือน เดือนกลัวๆวางสิ
เออ
อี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 ข่อยไปขออุ้มน้ำนี่มันว่าได้เดือนกลัวๆแต่ว่าผู้ออกก้อนนั่น
เออ
ลูกพี่ลูกน้องไอ้น้องเขาน่ะนะเออ
เอออืม
ผู้นั้นได้สองเดือน
โอ้
แต่มันผู้ใหญ่
เออ
เออ
ผู้ผู้สองเดือนก็ได้
เออผู้สองเดือนนั่นคนผู้ใหญ่
อืม
ผู้ชาย
เออเออ
เออก็เลยว่าเฮ้ย
อืม
ก็เป็นตาสั่งตาขาดติเบื้องแน่เฮ้ยพะนะ
เออ
คอยว่าพ่อแม่เขาก็ ผู้ใหญ่ผู้อ้วนน่ะนะลูกเขาก็เลยเป็นตาขาเป็นตาสั่งมันเลยเป็น
เออ เออโอ้
ปุปุอยู่น่ะนะเขาเลยว่าเฮ้ยเป็นตาขาตาสั่งแท้เขาเลยว่าสิ
ครับ เออ <laughs>
ไม่อุ้มเบื้องแน่เขาเลยว่าสินะ
เออเออ โอ้แม่ก็เลยไปอุ้มเขา
เออเลยอุ้มนั่นละ
อื ม
ดีใจพะนะ
เออ
ดีใจว่าอุ้มอุ้มเขาแล้วเนี่ยอุ้มเล็กน้อยแล้วดีใจเฮ้ยหยอกเขาอ่ะ
เออ เออ
มันเว้
อืมอืม
เออ เลยหยอก
เออ
นั่นล่ะ
อืม
ฝันนั่นน่ะ
อืม มันทำเนี่ย
เออ ฝันซ้ำนั่นล่ะ
โอ้ที่แม่แม่ได้ว่า
เออฝันบ่ยาวเด้พอ
เออ แม่ได้ว่าเลขตัวเก่าที่ยัง
ขอยเลยว่าเลขตัวเก่ามันสิยัง
มันที่ยังตัวใดเลยแม่
ไม่ มันมันสิบ สิบหกนี่ข่อยว่ามันสิบ่สิบห้าที่งวดรุ่น
เออ โอ้มันสิลดลงซั่นติ
เออ มันเป็นจังสันเด้เห็นบ่
เออเออเออ
ว่ามันออกสิบหกกับศูนย์หกแล้วเห็นบ่
เออเออ
สิบหกกับศูนย์หกมันก็ ไว้ การนั่นมันก็สิมาว่าคนออกหาเป็นหาเป็นหกอยู่นี่แล้วเนาะ
เออ
นี่ไหม วันนี้หกมันมาทั้งบนทั้งล่างเด้
เออ
งวดก้อนมันหามาทั้งบนทั้งล่างเด้
เออเออ
วันนี้คันแม่นหกมากกว่าก็สิว่ามันเลขตัวเก่าแล้วหกหาหาหกแล้ว
หกห้าห้าหก
เออ
โอ
ข่อย้มาจังสั่นเด้
เออ เออ
หนึ่งหา เออเด็กน้อยเด้เฒ่าเด็กน้อยผู้ชายเด้
เออ
เออเด็กน้อยผู้ชายเด้พอ
โอ้เล็กน้อยเป็นผู้ชาย
เออ มันสิบ่หนึ่งหาบางหนึ่งมันข่อยก็มาฝันอีหลอกเก่าคันแม่นเจ้ามา
เออ
มื้อนั้นข่อยก็สิมาว่าเลขตัวเก่านี่เด้
อืม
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 ยังว่าสิเลขตัวเก่า
นี่มาฝันต้องงวดนี่แม่ฝันต้องงวดฝันเมื่อคืนนี่แม่ฝันว่าไปอุ้มเล็กน้อยนี่
เออ
เอออุ้มเราดีใจหยอกเขาจังสั่นจังสี่หยอกเอ้ยเป็นตะข่ายเป็นตะสร้างแต่
เออ
เอ้ยอัน อันสองเดือนกว่าหนึ่งขอได้วางสี่
โอ้
อีออกรุ่นนี่สี่เดือนกว่าอีน้องนี่
เออ
สี่เดือนกว่า
อืม
บักนั่น สองเดือน
มันมีมีมีเด็กน้อยสองคน
เออเด็กน้อยสองคนแต่ว่าข่อยไปอุ้มเอาหมักผู้ชาย
โอ้อุ้มอุ้มบักน้อยๆอืม
เออ อุ้มบักน้อยๆนั่นมื้อเช้าก็เลยถามอีอีน้องบักนั่นล่ะมันมาวัดมื้อเช้าก็เลยว่ามันจักเดือนละนาง
อืม
บักนั่นสองเดือนกว่า
เออ
อีนี่เดือนกว่า
โอ้โอ้
อืม ที่แม่เขาตายนั่นน่ะ
เออเออ
แม่ยายเขาตายยายจันอยู่ลุงแก่นกันกับข่อยนี่ล่ะไปวัดน้ำกันน่ะ
ครับครับ ครับผมอืม แม่ก็เลยว่ามันสิย่างเลขตัวเก่า
ยังหลีกตัวเก่า มันสิหกห้าหนึ่งหรือพอ
เออ
หกห้าหนึ่งบ่
หกหาหนึ่ง
เออ
เฮ้ยเป็นไปได้อีกแล้วแม่
เออมันเลขตัวเก่าไหม
เออตัวเดียวคนหมดเลยหกหาหนึ่งแล้วแม่เนาะ
เออหกหาหนึ่งแม่ไม่พอกัน
อืมอืมอืม
เลขล่างก็กะสิว่า หกหากับหนึ่งหาเท่านั้นแหล้วอืม
อืม หกห้าหนึ่ง
อืม
คันสองตัวนี่เป็นหกหากับหนึ่งหาป่ะแม่
ก็นั่นแหละก็คือกันวางสั่นละ
เออ เอา
เออมันหกมันสิมาแล้วพอ
เขียน เอ๊ะ
หกมันสองตัวไหม
เออ มันกับบ่แน่แล้วแม่ หก หก เนี่ยก็ อันแม่ว่าคือมันหกสิมาว่าสิ
เออหกคันหกมามันตรงมาหก
เด็กน้อยสองคนมันสิบ่เป็น
เล็กหน่อยหกสองบอกว่า
หกสอง
เออ
นั่นแหล้ว
ไปคิดวางสั่น
เออ มันสิบ่หนึ่งหกสองบ่
เออ เออหนึ่งหกสอง
เออ
สองหกไปสินะเออ
เออเออ มันมันออกมาเอามันปึง
เออเพราะว่าคอยบอกไปเนี่ยก็ว่า
อืม
เลขหนึ่งมันมาแม่นบ่บัตรที่สองมันเลยมาศูนย์ก็เลยเอาศูนย์ใส่
เออ เออ
ได้มันเป็นเลขตัวเดียวมันผิดแต่ศูนย์
เออ เออเออ
เออ
อันนี้ก็
อืม
อ่าขั้นแม่นนั่นเด็กหน่อยมันสองคนไหม
เด็กน้อยเด็กน้อยสองคนอยู่แต่ว่าข่อยเออข่อยอุ้มผู้เดียว
เออ โอ้อุ้มผู้เดียว
เออข่อยอุ้มผู้เดียว
โอ้
อืม
แม่ก็เลยว่าเป็นหกขาหนึ่ง
เออหกหาหนึ่งเจ้าสิเอาสองใส่กับก็ได้
เออ เออก็อันแล้วให้แม่ฝันอีกก่อน
สอง อ่ะเออเออฝันอีกก้อนยังไม่ซ้ำอีกเออเอาเอาไปซ้ำอีกสักก้อน
เออเออเออ เออเขามาฝันอีก อ่าขันแรกก็เอาเป็นหกขาหนึ่งไปก่อนเนาะแม่เนาะ
เออ หกหาหนึ่งไปก้อนกับหนึ่งหาน่ะ
เออหนึ่งหาไป
เออ
เออ
ก่อนอืม
หนึ่งหา
คืออยู่
เนาะ
หนึ่งหาพอ
อืม หนึ่งหาไปก่อนกันไว้
เอาหนึ่งหาน่ะ อันนั้นนั่นเพิ่นกสิกลับคือเก่านั่นแหละ
เออ
อืม
นี่ก็คือเดียวกัน
เออเนาะ
เออ
ที่มือบอกแล้วใครบ่บอก
พ่อใหญ่นี่ก็มาพันได้ตัวเดียวก็
เออ
ฝันอยู่ว่า
ปล่อยไหม
ฝัน
เออ
น้อยๆมันขึ้น
ฝันหน่อยๆเมื่อคืนนี่เออ
มันตัวเดียวกันตัวเดียวกันอยู่
ตัวเดียวกันอีกดิ
ตีตีตัวเดียวกันอยู่
เออ
เออ ตัว
คันแม่นคันแม่นตัวนี้หันหัวขึ้นนะพอ
ได้ไปเออ
เออ
คันคนหกตัวนี้หันหัวขึ้นมันสิเป็น
มันเก่าแล้วเนาะ
หก หก หกหาหนึ่งได้พอ
เออ
เออหกหาหนึ่งเก้าหาหนึ่งแล้วเนาะเจ้าหันหัวขึ้น
เออ
บ่นี่แม่อันนี้หกเนาะอันหันหัวขึ้นอะไรที่เป็นเก้าอืมเก้าหาหนึ่ง
เออนี่หก เออ เอามันเพิ่งเบื้องต้นแม่
อืม เออแม่นเด้เนาะพอเนาะ
เออ มันมันเพิ่งเบื้องต้นให้แม่ฝันย้ำอีกก่อน
เออมันมันเริ่มต้นเพราะว่ามันมาทั้งบนทั้งล่างไม่ทั้งบน
อืม เออเออมันเพิ่งเริ่มต้น
เออเมื่อที่มาคอยมา
อืม
ส่วนมันออกสองหาเป็นบ่
เออ
หาสองกับอันทั้งเทิงหันน่ะ หาเก้าน่ะ เห็นบ่มันยังมาเลยน่ะเห็นบ่นั่น
เออ อืมอืม
มันยังมานํกันเลย
อ่ามันมันเพิ่งต่องวดเออ
พิษตัวเดียวเท่านั้นแหละพิษตะเกียบแล้วหางลอตเตอรี่เห็นบ่
เออเออ
หางลอตเตอรี่
ก็เรียกเรียกเรียกสองตัว
เอาต่อต่องวดแม่
ไปตี
แม่ฝันเห็น เด็กน้อย
เออเด็กน้อยได้อุ้มอยู่
อ่า แต่ว่าแต่ว่าได้อุ้มผู้เดียว
ได้อุ้มผู้เดียว
ฝันเห็นเด็กน้อยสองคน
เด็กน้อยบ่ได้ฝันศูนย์สอง
เออฝันเห็นผู้เดียว
ฉันเป็นผู้เดียวได้อุ้มผู้เดียวแต่ว่าเมื่อเช้ามันมาวัดก็เลยถาม
โอ้โอ้ โอ้ อันที่มาวัดนี่มาเห็นสองคนอยู่
อันเอออีนั่งนี่เออ
อันบ่ได้ฝัน
ว่ามันจะแม่เขา
เออ
มิตรแม่มันมาเออน้องน้องมักอันนั้นมาเออ
อืม เออเออบ่บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันตัวนี้ก็เลยมาถามอายุ
ก็แม่ก็เลยไปถาม โอ
ใส่
้
อันว่าบางนั่นได้สองเดือนกว่า
อืม
มันได้เดือนกว่า
อืม
อืม ก็เลยถามมื้อเช้านี่
เออ
ก็เลยว่าเฮ้ยเด็กน้อย อันเดือนสองเดือนกว่าอีหยังซ้ำหาเดือนข่อยวาจั่งสิ
เออมันผู้ใหญ่
มันผู้ใหญ่
เออ
เออ
เอา
ซ้ำเด็กหน่อย
ครับผม
ที่เดือนหาเดือนก็เลยวาจั่งสิ
อ่า อันนี้อันนี้เบื้องต้นเนาะแม่เนาะอ่าอ่าเพิ่งเพิ่งฝัน
เลี้ยงต้นเออ สิสิสิพยายามจำได้
อ่า เออ
อืม
แต่ว่าจำได้คักตัวนี้แหละวะที่
จำได้ไปอุ้มไปอุ้มเขาแล้วอุ้มแล้วแล้วหัวดีใจเดี๋ยวก็หยอกเขาไปพร้อมแหมเออนั่นละฝันหน่อยๆนั่นละพอ
เอ อ ครับผมครับ อ่าเอฟ
เออ
ซี ครับผมผู้ใดติดตามแม่เสมอเลยครับเด้อ
เออ
เอฟ ซี ครับผมกันมีโชคลาภก็จะ
จ้า มันสิวนออกตัวเก่าอย่างนี้ละ
เออจะขึ้นจะลืมขึ้นฮอดขึ้นถึงแม่เสมอนี่แหละครับ เอฟ ซี ผมตั้งแต่ฝันมานี่ถึกมาตลอดถ้า
เออ
เอฟ ซี บ่ทันขึ้นฮอดจักคนเป็นจังไดเนาะครับเนาะเออ
เออ <laughs>
ก็อย่าลืมขึ้นฮอดคุณแม่เพิ่นเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าเพิ่นให้เลขแม่นมาตลอดจนเป็นคนดังหนองตะไก้แหละครับ เอฟ ซี ครับผม อ่า โชคหมานใส่ปีใหม่ครับครับผมอ่าแต่ว่ามันเบื้องต้นก็เลยว่าเอาต้นซ้ำนี่ไปก่อนหกขาหนึ่ง
จ้า
แล้วก็คนบอกว่าสองตัวหนึ่งหาสั่นว่านะครับเนาะ อ่าโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อคำว่าเศรษฐีจงเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับขอ
ติดตาม
ครับผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า